ป้าถักมาได้เป็นแบบนี้แล้วนะทุกคนใส่ใยสังเคราะห์ไปแล้วนะคะ ตึงแน่นมากเลยเนี่ยยัดใยสังเคราะห์เข้าไปในนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือต้องค่อยๆยัดเข้าไปนะเพราะว่า พอหลังจากแถวนี้ไปมันจะใส่ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ความแตกต่างนะ ถักแบบนี้กับถักแบบนี้ป้าว่าถักแบบนี้ง่ายกว่านะคะ แบบนี้ก็คือป้าถักขึ้นมาเป็นตัวอย่างนี้ใช่ไหมสมมติว่ายังไม่ได้ตัดใหม่นะ สมมติว่าเป็นเป็นอีกแบบเป็นแบบนี้เลยนะ ก็คือพอถักปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็พลิกพลิกถักด้านใน เนี่ยตอนนี้ สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีเส้นหลังให้เกี่ยว แล้วอีกอย่างคือมันเป็นลายด้านใน พอเราพลิกลายด้านในออกมา มันไม่ค่อยสวยเนาะ ก็เลยจบแบบนี้ไม่ได้นะคะ จบแบบนี้แบบ แบบสอยติดกับก้นเลยไม่ได้ ก็เลยต้องถักต่อไปอีกนะคะ แล้วเวลาถักก็ต้องเอาขวดยาดมใส่ไว้ด้วยนะ แล้วก็ค่อยๆเก็บไปทีละหลักทีละหลักนะคะ นี่ สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ แล้วหลังจากแถวนี้มันจะใส่ มันจะใส่ใยสังเคราะห์ไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือถ้าเราจะใส่ตรงไหนเพิ่มเนี่ยก็รีบเพิ่มตรงนี้เลย รีบเพิ่มตอนนี้เลยนะคะ มันยังพออ้าออกได้เนี่ย มันยังพออ้าออกได้ก็ค่อยๆยัด ยัดเข้าไป เสร็จแล้วเดี๋ยวป้าก็จะถัก สาม เอ็กซ์ เอ สอง เอ็กซ์ เอ แบบนี้ไปเรื่อยๆมาปิดนะคะ ตรงนี้มันจะช้าหน่อย ก็จะถักมาปิดตรงก้นนะคะ มาอัปเดตให้ดูว่าลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แต่งหน้าแต่งตาเอาตามใจชอบเราเลยค่ะ